สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ มื้อนี้พ่อคาพาเลาะ จะมาหว่านข้าวแล้วครับผม บ่ได้ไปขอโชคขอลาภหรอกครับ ช่วงนี้ ติดภารกิจหว่านข้าว มื้อนี้นำ รถ คู่ภารกิจ รถ มิตรคู่ใจ รถประจำตำแหน่งครับผม มากับบ่าวไส้ ไอ้หนุ่ม บ่าวไส้ศิษย์มทวเหมือนเดิมครับ ลูกหลานอยู่นี่ละมาซอยเวียกซอยงานมื้อนี้มาว่านเขาท่านผู้ชมครับผมเอา ว่านเขาครับมื้อนี้ว่านข้าวว่านข้าวครับผม เอา เอาสิเพียงไส้ ปากลาว่านแบกไปพูดก่อนบ่
แต่ฟาดก้อนนี้โลดแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยแบ่งไป
ฮะ เอาเอาเอาแบกไปก่อนเพียง แบกไปก่อนยังบนมันจังบลา
เออได้ได้ได้
เออ เออเอาเอาเอาเดี๋ยวถึงจะไป แบกไปก่อน เพราะว่ามาตั้งนี้เลยพอว่าลมมันมัน
ขุดแล้วแต่ว่าแล้วแต่ขุดแล้วลงมาลงมา
เออเอาเอา
แล้วเอาตอนนี้ก็ถึงให้เด็กอย่างเงี้ย
โอ้ยตัวนี้แต่เที่ยอยู่นี่ เอาสอบนี่ ชั่วเอาเขาต้องคอยสอบรถไปไหม เอาหนึ่งสองสาม
เดี๋ยวเดี๋ยว
เอา เอาหนึ่งสองสามอัพพูดไปไปพุ่นละ เออเอา วันนี้เป็นมื้อจันทร์วันงาม ไปตะหมดไส้เด้อ ไปหัวทั้ง
เฮ้ย กลับลงว่ะเฮ้ย
บ่อยากเมียซั่นเด้บัดนี้
เออกลับซะเออ
กลับลงว่ะเฮ้ยเฮ้ย
พอ
นี่เขาเลยไปอ่ะเออ
เออ
โอ้ยเนี่ยเฮ้ยว่ามัน
บ่ได้ยินเลยมานี่คำตาบ่ได้ยิน เอา วันนี้เป็นวันหว่านข้าวครับผมหมู่ผลหวานเหมือนเราท่านผู้ชมเอ้ยเดี๋ยวใจพอข้าพารอละ เออ มุกเพนเสร็จเรียบร้อยหมดแล้วเหลือคนเดียว บ่เหลือคนเดียวดอกเหลือพี่กับน้อง อ๋อละเท่ามาแล้ว เออละละ วันไปด้านนี้นะเฮาค่อยค่อยตอดไปทางหน้าอีเรื่อยวันไปสิเลย ขยับไปทางพุ่นเฮาแล้วรถเฮาไปพุ่นน้ำ เอาปล่อยนี่ไปนี่ก่อน ใช่ เอาตัวนี้ไปนี่แล้วเฮาจังค่อยแล่นรถเฮาไปพุ่น เอามันมาเทเขาซะบัดนี้ มันมันก็น่าจะพอพอดีละบางนี้ เออพอพอดี พอพอดีละ เทเขาใช่ไหมแล้วเอาสอบไปก่อนเขาคอยตอดแล้วเราไปเรื่อย
มองลงไปอีกสองก้อนวะ
พอแล้วเขาจะตอดเราไปอีกเรื่อยมันมันมันพ่อได้
นี่ช่วงอันนี้ก็
พอสอบในห้องก็จะพ่อตัวในห้องก็ไปเอาอีกสอบแม่นบ่ เฮ้ยเอาไปอีกสอบนึง
เอาอีก
เอาโอเคโอเคโอเค
สอบก็ได้ นี่เอาไปช่วงกลาง
เนี่ยเอา
สอบให้หน่อยก็ได้เอาอันนี้ไปนี่ละนี่เอาสอบ
เอา
มีน้อยก็ได้
ไปเนี่ย
ตัวนี้ไงแบบที่นี่
เอาหนึ่งสองสามเอ๊บ เออท่านผู้ชมครับ วันนี้หว่านข้าวแล้วครับผมไม่ได้ไปขอโชค ขอลาภครับช่วงนี้ปิดไว้ก่อน เอามือใดมือดีมืองามครับ พรุ่งนี้เป็นวันที่สิบห้าแล้ว เออโค้งสุดท้ายอาจจะไปครับพรุ่งนี้เนาะ มื้อนี้ว่านเขากันครับผม เอาแล่นรถออกเด้อมานี่เด้อแล่นรถออกเด้อที่ว่านเขาอ้าวท่านผู้ชมครับ รถไถนาก็มา จอดรอเดี๋ยวหว่านข้าวก่อนครับผมไป หว่านข้าวก่อนท่านผู้ชมครับผม หว่านเขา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  ตั้งไปหนาเลยใช่ห้อง เอาเอาจะคล้องข้อกันเด้อได้เด้อ
มาหยังเอิ้นข่อยมาหยังพอ
ฮะ
เอิ้นข่อยมาหยัง
บ่ได้เอื้อนเด้อ
ฮะ
บ่ได้เอื้อนจักเทีย บ่ได้เอื้อนจักเทียเด้อ โอ้ เอา ได้ เดี๋ยวเดี๋ยวยังไปอีกน้อยได้ เดี๋ยวมาทางเด้อเขา ไปข้างกันกันไปเลย
เราไป ข้าละกายมา
ไปเลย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 
อัลลาเจอ ไปเกียรจังดี ลา นี่ใครเลยว่านี่ใครเลยว่า เฮ้ยเฮ้ย